ว่าใช่ว่าวันที่สิบเจ็ดคือมันสิเลยแล้วตัวว่าเดือนนั้นเดือนนี้อยู่หั่นนะ
แม่นแท้จริงมันก็หมักน้ำนมมาแหละ อ่าหมักน้ำนม
แม่ สิได้บ่ตาออกดอกเลยนี่
ออกดอกแล้วพี่น้องเอ้ยใกล้จะได้กินหมากแล้วนี่
โดยพี่น้องสบายดีสวัสดีเด้อพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศกายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวแวตา channel ที่เฮือนสาวตาพี่น้องเอ้ยเนาะกาวันนี้ก็มาอยู่ที่บ้านนาแพกคือเก่าพี่น้องเอ้ยกามาหาสาวต้าเนาะหรือว่าเขาดีมาฝากมาต้อนเพิ่นนั่นแหละ คลิปนี้ก็ได้เนาะอย่างใดก็เพิ่นแหละพี่น้องเอ้ยเข้าไปเบิ่งไปส้มน้ำกันว่าแม่นหยังเนาะตอนนี้ก็คือบ่ต้ากับ
มาแม่น้องแววตาเอ้ย
ไอ้นุ่นเพิ่นก็อ่า อันนี้อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวสาวิยาจะขอกลับกล้องหลังให้พ่อพี่น้องได้เบิ่งนํกันว่าแม่นหยังเนาะ
อ่ามึงแน่นี่นะ ไปเทียงกับแม่ทัพ
อ่าผู้พี่น้องเอ้ยเนาะ
นี่
เอาอันนี้บ่เขาดีนะ
แม่น
โอ้อันนี้เนาะ
โดยโดยสบายด
โดยสบายดีนะนี่แล้วแห่งดีเพื่อแล้ว
ีสบายดี
อันนี้พอดีรุ่นลูกรุ่นหลานเลยอันนี้นะ
แม่น บอต้าว่าอยากได้ต้นหมากละมุดเพิ่นว่าแนวนี้ต้นหมากละมุด
มีอันสบบ่ตา
บอต้าว่าบ่แม่นเพิ่นว่ามันเป็นหมากมันเป็นแนวใดหมากละมุดนั่นเอาหมากดำๆมา
จะบอกแล้วเพิ่นเข้าใจมันหมดเรื่องนะ
เอาบ่แล้วหมากละมุดน้อยๆชำหน่วยไข่นี่แหละเนี่ย
โอ้
หมากละมุดทางฝั่งไทยอะนะก็ก็บ่ติเพิ่นทางบ้านเพิ่นเอิ้นหมากละมุด
โอ้ หมาบ้านเฮาซ้ำกับปั้น
แม่นแท้จริงมันก็หมากน้ำนมมาแหละ อ่าหมากน้ำนม
แม่ สิได้บ่ตาออกดอกเลยนี่
ออกดอกแล้วพี่น้องเอ้ยใกล้จะได้กินหมากแล้วนี่
สรุปแล้วแบบว่าเอามาแป๊บหนึงก็สิได้กินหมากแล้วซะเนาะโอ้
โอ้เนาะเพิ่นเพิ่นกล้าอ่านงามันเด้
ขอย่อเบิ่งกันเด้อเนาะ
หนักบ่
หนักอยู่
เอาเดี๋ยวจะจับกล้องพี่
อ่าเบาอยู่เออได้ได้เนาะไป
ได้บ่ได้บ่ โอเคจะไปจ้ะ อ่าอุ้มมาให้แล้วเลยฉัน
เอาข่าวดีมาฝากมาต้อนเนาะ
อืม
เฮ็ดกลัวแบบว่าเฮาเฮเคยหรือว่าอันเฮหยังเป็นเพื่อนใหม่ได้บ่ตานี่บ่
เฮียคือเทือนใหม่บ่
มีต้นหมะม่วงหมากไม้ต้นกล้วยต้นอ้อยนี่
อ่าสองแสนก็ร้อยกว่าบาทเนาะ
อ่าสองแสนพุ่นน่ะต้นนี้นะ
สองแสนต้นนี้นะแพงกว่าต้นม่วง
อืม
อ่า มีเขียวเสวยต้นหนึ่งสามแสนก็รถจุบกล้าเอา
บ่กล้าฮัดบายเลยบ่
บ่กล้าเอาเลย
ต้นมะม่วงยังคือแพงอยู่เนาะพี่น้อง
อืมจังวะ
มีแต่ว่าสองผัวเมียตกลงกันให้ดีๆได้เนาะ
เด็กต้นบ่ตานี่
อ่าได้
อยากให้ลูกอย่าผูกปานนั้นเสาต้า
สี่ต้น
โอ้
ยังต้นหมากลำไยเพราะว่าเป้าหมายคือสิเอาหาต้นนะให้เรานะ
เราลูกพาขึ้นไปขึ้นมาบ่ได้จักเทื่อ
โอ้ ได้สี่ต้น
อ่า หาทั้งต้นหมากลำไยว่าฉันยังติดหนี้
โอ้ได้หยังแน่บ่ต้ามื้อนี้
ที่นี่ไว้ก่อนอืม
บอต้าลืมซื้อหมกม่วงยังว่าอยู่
เออเด้เพิ่นเขียนใช้อยู่น่ะ
เบิ่งอยู่ฮะ
เขียวหยังน่ะ
เขียวเสวย
อีเขียวอีแดงยังชักอย่างนี่นะนี่นี่
เขียวใหญ่ตัวนี้นะ
โอ้ยอยู่พี่
ฮะ
เห็นบ่
เขียวใหญ่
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 โอเขียวใหญ่
เออ
เอาแบบนี้ก็มีอีกเขียวใหญ่เขียวน้อย
มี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 
เขียวน้อยเขียวใหญ่
ใช่ตัวนี้
บ่มี
เขียวใหญ่คือกัน
มีตัวเดียว
โอ้
รถนั่นสิยอมกินกินน้ำมันไปยังไง
บ่มันมีอยู่อันตัวน้อยนี่นะ มันสิแพงนะนี่บอต้าจื้ออยู่นี่ตัวน้อยนี่แพง
ตัวน้อยๆนี่
ไปซื้อตัวนี้เล่นนี่
เนาะ
ใช่คือบ่เห็น
ตัวตัวนี้
เอาก่อน
เขียนน่ะ
แล้วแพง
สิเพลงบ่เพลงก็สบายดีเบิดสู่คู่สู่คนทั้งนั้นก็ได้เนาะ
โดยสบายดีสบายดี
โดยสบายดีเนาะทางมาเวียดใน FC
เลย
นี่นะออกดอกแล้วท่านที่ใดนะ
อืม
ไอ้
นี่ได้หมากเหมือนกันนี่
นั่นกับโอ้ดอกชื่อมาท่านได้ปลูกออกดอกแล้วโอ้
ใกล้จะได้กินแล้ว
เอ้าอะไรได้
โห
บายบ่เป็นหยัง
หมากละมุดได้บ่เกีย
ฮะเอาคือเป็น
หมากละมุด
โอ
อันนี้
้
เอาละมุดนั่น
สมุดฝั่งไทยว่ะ
หน่วยดำๆมาเด้คือหน่วยไข่นี่
เอาไปนะนี่จะบอกว่าตา
อืม
อย่างนี้ได้บ่แม่นหมากละมุดบ้านเฮาได้
บ่แม่นละมุดบ้านเฮา
เอาบ่ บ่แม่นบ่ซะ
หมากละมุดบ้านเฮาเลยเพิ่นเอิ้นหมากน้ำนม
เอา
อืมทางฝั่งไทยเพิ่นเอิ้นหมักนุ่มๆบ่นั่นน่ะ
อ่าแต่มันก็แม่นความเพิ่นได้มันอยาก
มา อันนี้มันเป็นอะไร
เป็น
เข้าค่ะ
นี่นะ
นุ่มเนาะ
โอ้ยหน่วยดำยังออกอยาก
ใหญ่บ่
บอก
คือมังคุดนี่บ่
บอกให้บ่ได้ติ
ใหญ่ใหญ่เติบบ่
แต่ว่า
นะสำนวยไข่ไก่นี่แหล้ว
มื้อนี้เนาะ
จำไข่ไก่
สิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือซีเมนต์อันนี้แหละเนาะ
เออหมักมังคุดหรือหมักละมุด
อืมนี่เดียวมันเฮ็ดตีนหอยบาทมื้อนั้นน่ะ
บ่ตะ
ป้าจัด
มังคุดหรือ
ละมด
สองเลย
ละมุด
ละมด
ละมุด
ละมด
เออ
พิมพ์เขาเบิ่งกว่านำโทรศัพท์น่ะหมักละมดก็ออกมาเลย
มาเสียงกันละมุดกับอันลำไย
อ่า
ละมุดอ่าละมุดน้อยละมุดใหญ่อยู่เนาะ
เนาะ
ก็คือ FC เพิ่นก็เม่นอยู่ว่า
เป็นจังไดไอ้หนุ่ม ของต้อนเมีย
มื้อน่ะ
ถึกใจอยู่บ่มีสองหอนฮะ
คือสีเมื่อยๆไอ้หนุ่มเรา
เป็นของต้นเมียมีสองห่อบ่
เก่าหัวยังแยกละบัดนี้ว้ายเนาะ
โอ้ย ของชาวต้าเราก็ได้กินถ้วยเดียวนึง เจ้าสองห่อได้สองถ้วยพุ่น
โหติ บ่เอ่ยหลายนึงเด้อนี่
จะได้สองห้อง
อ่า
อ้ายเอ้ยบ่ต้องน้อยใจฉันเออ
เดี๋ยวก็มีบักสาลี่พร้อมเนาะมาฝาก
แล้วเมียไปก็บ่บอกบ่กล่าวแม่นหรือว่าบ่ได้บอกไอ้หนุ่มบ่
แม่นลีบ่
ว่าย่างเมื่อก็เห็นน่ะ
เออ
อ้า
อ๋อ
แต่แต่ว่า
บ่ได้บอกเห็นกัน
เพิ่นก็นอนในเปลเราก็ย่างเมื่อ
อ่านะเอาไว้ชาวต้านะ
เอ่อแต่แต่ก็บอกแล้วอยู่บ่จ้ะ
อ่าแต่
บ่
อ่าแม่นความอ้ายเรานี่นะ
อ้าวบ่บอกผัวเฉพาะแล้วเราจังเนาะซะนี่
อืม แต่ว่าไปทางไอ้หนุ่มไปทางใดจะพอมาเอา
จักจะบ่เห็นอ้ายแล้วย่างมาดู
อ่าบาต้าก็ถามสาวต้าคือกันว่าไอ้หนุ่มเราไปทางใดสงสัยซื่อๆได้
เรามาเจ็ดข้าวไก่แล้วอ่ะ จง
สงสัยผัวไปเฮ็ดข้อไก่เราก็ว่า
อ่าแล้วว่ามาเจ็ดข้าวไก่แล้วอ่ะ
มีแต่ความสงสัยบ่
อ่า
บ่ได้เฮ็ดซ้ำเพิ่นคาเวียก
อืม
เอา
เพิ่นขึ้นไปเพิ่นมาเฒ่าเพิ่น
อืมเก่า
แต่ว่าเสียเสียเสียที่อย่างหนึ่งเราเฮ็ดอยู่ให้หน้าโพดเนาะอันเราแบบบ่มีดินบนสูง
เนาะพอ
อ่า
เพิ่นยังสิคูณเพิ่น
แล้วเป็นเอ่อมีหยังนี่จะสัตว์ถ้าแบบประเภทสัตว์เลี้ยงในเอ่อเฮือนนี่นะมีหยังแน่แล้วโดย
เรือนน้องนี่บ่ ยังบ่มี
เอาเอาหูมันคือจักแท้นี่
อ้าวหูดังดีแท้
เนาะ
อุ้ยอุ้ย
เฮ็ดหัวอัดได้บาดมันยัน
โอ
บ่มี
อืม้
แม่นแล้วต้องเฮ็ดรั้ว
หยังยังมีหยัง
แสดงว่าเอ่อแบบเป็นสัตว์เลี้ยงยังบ่มีหยังเลย
อ้อม
ตานางใช่หรือว่าแพ้กันแซงในเรื่องอยู่นี่
แม่น
ก้อหนึ่งอ้อมไปเลยได้สำสำเบิงเจ้านี่
โอ้ ถือว่าพอซื้ออยู่เนาะ
กว้างได้อันแพ้กันแซงนั่นน่ะ
ก้อนหนึ่งตอนนั้นข้อยซื้อน่ะ
ต้องต้องต้องแหง
สอง
200,000ปลาย
สองสองเก้า
สองสอง สองสองเจ็ดเก้าบ่
เออ
แม่น
ประมาณนั้นแหละ
อืม
ชื่ออ่าอ้อมหวดอ่ามาอืมทั่วข่อยนี่แต่ว่าก็คือว่านะเดี๋ยวนี้เนาะมันก็สิสิเมื่อขึ้นไปอีก
โอ้
สองแสนเก้าประมาณสองแสนเก้าเนี่ยซื้ออยู่
ประมาณสามแล้วว่าซั่นเนาะ
นะ
เหมือนกันสองเกาะ
โอ
อืม้
อืมประมาณสองแสนเก้า
ใหม่ๆสดๆเลยซั่นเนาะ
ไม่เห็นใหม่ๆอยู่ชุด อ่า
ก็สองแสนเก้า
คือต้นมะม่วงนี่เขาเขาก็ปลูกอยู่แล้วทางนี้เพราะว่าในอนาคตยันปลูกเฮือนปลูกชานเด้เนาะอ่าต้นไม้ใหญ่
อ๋อ เทบอต้าจะตัดสินใจให้เราวันใด
นี่นี่แหละนี่แต่ลำ
บ่นะ ไอ้หนุ่มแล้วกับอันเอื้อต้าเราออกกันแล้ว
อ้าวถ้าได้ใส่เอยต้าสิปลูกนะ
ฮะ
ยังกี่งอยันพิมพ์ลาพักกันก้นอยู่เดี๋ยวนี้นะ
เพิ่นเพิ่นอยากใส่ในเจนี้
เอออ่าใช่
เออเพิ่นอยากใส่ในเจพอดี
ไอ้ไอ้หนุ่ม
ทางเจเนี่ย
อยู่หน้าเฮือน
น่ะอยากได้เจนี่วันนี้สาวต้าอยากได้วันนั้น
มันคืออยู่ในทางนี้นะ
อ่าโอ้ยยังมันสี่ต้นห้าต้นพุ่น
แล้วแต่สิใส่คุกแจได้ก็ได้บ่
อ่ะเลือกใช้แล้ว
ใส่เจนั่นนำ
อ่ายังยังติดหนี้แต่หมากลำไยอยู่อยู่
บ่ทางนั้นมันเป็นดิน
อ่าแต่เงินน่ะบอต้าเคาะใช่แล้วเงินน่ะ
โน้ยบ่เป็น
อืม
สรุปว่าเบิดในราคาเท่าไหร่บ่ตารวมเบิดนี่
อันนี้บ่
เออ
อ่า เจ้าไล่เจ้ากดไล่ให้ข่อยอยู่เอ้าต้นนี้สองแสนนี่ ต้นละมุดนี่แพงกว่าหมู่
ละมุดสองแสน
อืม
สองแสนเด้ออ่า
สองแสนเนาะ
ตัวน้อยนั่นตัวน้อยนั่นข่อยว่าแสนแปดตัวน้อยนั่น
แสนแปด
ป้าทุกป่านนั่นบ่
ตัวน้อยนั่นเออตัวใบน้อยๆนั่นแต่ก็อันนี้มีมีต้นหนึ่งเจ็ดอ่าโมเมนแปดสิบพัน
อืมอืม
โอ
อ้ืม
เบิ่งก่อนเนาะ
แปดสิบพันแล้วก็นี่จงใช้นี่ต้นอันอีเขียวใหญ่เพิ่นเขียนนี่แหละ
อีเขียวใหญ่
อ่าใช้เพิ่นเขียนราคาใช้พร้อมอยู่บ่นั่นน่ะ
บ่มีบ่มี
อีเขียวใหญ่
บ่บ่
อ่า
บ่มีราคา
มีแต่ซื้อเนาะ
โอ
เท่าไดท่า
อัน
้
นะ
แปดแปดสิบแปดสิบแปดบอกหรือแปดสิบเก้าพันนี่แหละประมาณนี้แหละนั่นน่ะ
แต่เก้า อ่าแต่เก้านี่เพิ่นสิเขียนใช้นี่บ่หรือว่าจั่งใด อ่าแก้เบิ่งก่อนเด้อ
แปดเก้าเนาะ
อ่า
อ่าหาเบิ่งอันนี้มันก่อน
เบิดห้าแสนสี่สิบเก้าพัน
น่าเอออยู่เงินน่ะพันบาท
โอ้อ้าว
เกือบ
เงินน่ะ
ต้นมะม่วงนี่คือต่อกันจังซี่ล่ะบัดนี้
อ่าเบิดเลยนะพี่น้อง
อ่า
เคาะเบิดเลย
โอ
แต่ว่าส่วนเนาะเป็นส่วน
้ มันมีชื่อว่าไอ้หนุ่มทางนี้
เป็นส่วนกับเสียม อันนี้บอต้าซื้อให้เองตัวนี้เนาะ
โอ้บ่ได้เขียนบ่ โอ้แต่ก็เพิ่นเขียนใส่น้ำ
อ่ายังหมักลำไยพี่น้องเอ้ยบ่เป็นหยังเนาะ
หมากลำไยยังติดหนี้เนาะ
โอ้ยเพิ่นบ่ซ้ำเราได้ขึ้นสวรรค์บัดนี้
แม่นแม่นยังติดนี่
เย็นจ้อยแล้วเราอ่ะ
อืม
อ่าโต
นี่เห็นบอกเพิ่นเพิ่นเอาเพิ่นเอางามันเนาะเฉพาะมันจะเป็นดอกไวเลย
อันนี้อันนี้นี่คือสิแบบมาเป็นเงาเกิดถึงเนาะแล้วแบบยัน
แต่ว่าดินมันเพิ่นเฮ็ด
อ่า
ยันมาตัดต่อเห็นดิ
ดินบ่คือกันเนาะ
อ่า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 
คือในคลิปเพิ่นตัดนะสวยจังซี่เอาย้อนมานิบ
อืมเฮ็ดแบบ
เออ
เอาอะนะ
ที่ใดแล้วก็เอานิดแล้วก็แนทมเนาะ
เพิ่นมีน้ำยาใช่เนาะ
เอาว่าแล้วก็อย่าลืมเด้อสาวตากับแม่นุ่มเด้อ
โดย
มันสิใหญ่แน่อีกหน่อยเจ้านำแล้วไปหาเสียบเสียกกอันอื่น
หมู
แต่ว่ามันก็สิเป็นหมากบ่ตาสมมุติว่างางาหมากม่วง แต่แบบว่าไปเสียบใส่ต้นอ่าไม้อย่างอื่นหั้นนะมันสิออกเป็นห้มากม่วงอยู่บ่เจ้าว่า
โอ มันสิไปเป็นพันธุ์ผสมบ่
มันมันก็เป็นม่วงได้แต่ว่าข้อยเคยเห็นอยู่ต้นม่วง อ่า ต้นเดียวแต่ว่ามีหลายสายพันธุ์นะฮะ
อ
เอือนั่นแหละข้อยอ่ะก็เคยเห็นแบบว่าเพิ่นเอา
ม
คือแบบว่าต้นหมากม่วงไปเสียบใส่อันเบี้ยยางเบี้ยอันนั่นนะมันก็สิเป็นหมากอยู่บ่ข้อยว่า
เออ จังหวะ
มันสิบ่อันนั้นบ่มันยางมันสิบ่ขึ้นในมุมม่วงบ่
ตัวนี้นี่
อันแล้วข้อยจังคิดข้อยจังมาถามอ่าบ่ต้าอีกนะ
ตัวนี้นี่ทำแม่งทำแม่งอยู่ซะว่าซะว่าม่วงต่อม่วงอะไรเคยเห็นเพิ่นเฮ็ดอยู่
แม่นเนาะ
อ่าอยู่บ้านอ่า ดงซนบ่อยู่บ้านดงหัวซนบ่ทางแวะบ้านดงตะกบ
หนึ่งมานี่เราเฮ็ดเอาอันหยังก็งามาเฮ็ดนี่มันสิได้กินหมากไวเนาะ
ทางแวะบ้านตะกบ
เนาะ
อืมปีหน้าก็เริ่มออกดอกเลย
แต่ถ้าว่าเราเฮ็ดเองนี่บ่ได้ ตายเบิด
อืมเฮาบ่มี
เฮาบ่มีวิชา
เฮาบ่มีวิชาการเนาะหนึ่งบ่มีน้ำยาใส่พี่น้องเอ้ยมันเฮ็ดอีหยังก็เฮ็ดมั่วๆนี่ต้องอาศัยหลายรอบด้วย
แม่น
อ่า
เห็นว่าลองผิดลองถูกอะนะมันก็ต้องได้เฮ็ดหลา
อ่า
หากไปย่านจักหน่อยย่านไอ้หนุ่มแล้วสิจัดการอยู่
ยรอบหลายเทื่อ
เบิ่งนี่
อืมไอ้เฮ็ดจังได
มันสิใหญ่แน่อีกหน่อยย่านแล้วเอาไปอยู่ยอดแบบนี้นะ
อืมบ่เป็นเฮ็ดว่า
อ้าวมันเป็นมันคือต่อหลายข้อแท้อันนี้
เนาะ
แต่ว่า
อันอันนี้นี่ยอดโป่งเนี่ยน้องแววตา
สองต้นนี่ใหญ่สูงที่ได้แต่สู่หมอเตี้ยน่ะบ่ได้
อ๋อ
เอาคือว่าบ่ตา
เอาแพงตัวนั้นน่ะแสน
โอ้
เออ
แปดก็ยังว่าอยู่
นี่นะ
อันอันนี้เห็นไหม
อ่ะ
มันพริกขี้หนูนี่
แพง เออแพงตัวนั้นน่ะ
โอ้
อันนี้นะหนึ่งมากก็เบิ่งนึกว่าหมูช่วงไปแต่ได้กินหมากใหญ่ครับ
แล้ว คึกเหิมก่อนหมู่วะ
อืม
บ่เพิ่นเพิ่นว่าอยู่อยู่ไทยน่ะเขาเจ้ามัก
มากินนิยม
นิยมเอาเฮ็ดมักอันข้าวเหนียวมะม่วงซี้น
อืม โอ้
โอ
ะ
แบบม่วงเองว่านั่นนะ
้โดยโดยโดย
อ่ามัน
มันสิหวาน
อ่า
หอมๆอะไรนะ
นั่นแหละเพิ่นเพิ่น
เขาเฮ็ดข้าวเหนียวม่วงนะ
โอ้ เป็นหมากแล้วบอกพี่น้อง
เป็น
เอ
ปิดเอาก่อน
อ
อ่าเนาะ
อ่ะ
อันใดเป็นหมากล่ะ
ไว้ได้แต่ว่าอยู่
คือดีเนาะ
อืม
เป็นจังไดห้องน้ำฟุดแล้วล่ะบ่แล้วแหละ
เรียบร้อยเราอะ
เรียบร้อยบาดนี้
มีแต่ว่ารอทอ
โอ้รอแต่ท่อมา
รอรอรอสร้าง
แม่น
อ่า
รอทอรอสร้างแต่ว่า
กับอุปกรณ์
คือทางไอ้เตียงเราไม่ได้บอกว่าว่าสิเอาสร้างทางใด
บ่ให้หา
เพิ่นให้หา
โอ
หาคนใน้บ้านนี่นะ
คือเห็นคลิปมื้อเช้านี่คือว่ามีคนมาถามบ่
ก็มาถาม
เอาเพิ่นแล้วเป็นหยังซั่น
เจ้าก็ตัดสินใจแล้วไว้โพดเนาะ
เพิ่นเพิ่นเพิ่นอยากได้เท่าใดค่ามือเพิ่น
เพิ่นบ่ได้เว้านะเพิ่นมาเบิ่งซื่อนะ
เพิ่นบ่ได้เว้า
เออมาเบิ่งแล้วก็
แต่ว่าห้องน้ำเพิ่นได้บอกว่าเพิ่นสิเฮ็ดจักห้องเออเป็นห้องเดียวหรือว่าสองห้อง
ก็
อธิบายน้องแววตาหนึ่งห้องอาบน้ำ
อาบน้ำเอ่อ
สองห้อง
ห้อง
ทำธุระ
แม่น
อ่า
ของตั้งโถส้วม
เดี๋ยวเพิ่นสิเฮ็ดห้องรวมบ่หั้นนะ
แมน
ก็ยังบ่รู้กัน
เออ
อืม
ถ้าอ้ายเพิ่นว่าพุ่นแหละเนาะ
โดย
มีแต่ว่าจังใดก็รุ่นเบิ่งเนาะว่าตาเนาะ
แต่ว่าถ้าคักแท้ก็
สองห้อง
สร้างสร้างสร้างน้ำบ้านนี่มันมันมันก็อ่าใครแหน่สินะมัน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 อยู่ใกล้
มันอยู่ใกล้เดี๋ยวก็เว้ากันง่ายเนาะ
แต่ว่าสร้างไกลนะอ่า มันยากยาก แต่ว่าใกล้คือเฮือนน้องชุดใจนี่ก็ใกล้โพดนี่ก็
แล้วบ่
นานแล้วก็รอเนาะนั่นก็ได้
FC เพิ่นเฮงว่าอยู่มันแม่นอยู่บ่เพิ่นว่า
โอ้โห ยว่า
คือโดนแท้เพิ่นว่า
ก็คือทางพ่อเพิ่นเนาะว่า อ่าเฮ็ดจั่งใดซะอ่าเพิ่นเอาเงินไปก่อนก็เพิ่นจำเป็นแล้ววะว่า
เออ
อืม แต่ว่าข้อยน่ะบ่ได้อั่นซีเรียสอิหยังเพราะว่าทางทางพ่อเพิ่นเนาะเพิ่นก็บ่ได้ว่าหยังซี้นะว่าทางพ่อน้องชุดใจ
เพิ่นยังมีความสงสารอีก
ทางพ่อน้องชุดใจแล้วก็เชื่อใจคือกันน่ะนะเราก็
แม่น
ลูกฮักอะนะแล้วก็เออก็เลยแบบอ่าบ่เป็นหยังแต่ว่า
เพิ่นก็
โดย
เจ้าของ อ่า ผู้ที่ได้รับการช่วยเหลือก็กระวนกระวายนี่อุ้ยพอหูฮ้อนไปแล้วบ่ตาเนาะ
แม่นเนาะ
โดย
อ่า
เอาก็บ่ว่าหลายใหญ่กันห้างเห็นงูมาทางอาสาวตาแล้วก่อน ติดหนี้ไว้ก่อนทางอ่าบ้านนอกจุดใจนั่น
อืมจั่งใด
เอาเอามาขึ้นอ่าสาวตาเนาะก็แล้วถามไทยแล้วแล้วบัดนี้
เรื่องไหนบัดนี้
เออ เดี๋ยวเรื่องเทือนพื้นเทือนไพ่เกยเกี่ยวแล้วเนี่ยมื้อใดเราสิลงมือต่อหั่นนะ
โอ้
อืม
เออ
เด้ลูกก็สิออกเลยเนาะ
ยังอยู่
ยับงอจอจั่นแล้ว
นั่นแหละพอแล้วเรื่องลูกก็สิ
อย่ามืออื่นเช้าบัดนี้นะ
อือ
อะไร
ตัวนี้นะนี่
มื้ออื่นก็สิบ่เป็น
อ่า มืออื่น
คือว่าบ่เป็น
มื้อนั้นสิไปหาหมอแล้วมื้ออื่นค่ะ
เพิ่นก็สิไปเฮ็ดคอกไก่อีกเด้ผู้เป็นผั
เอาไปฮะ
เอ่อว่าเจ้าก็จะไปตรวจอันอันนี้อีก
เออ ไปเช้าเบิ่งลูก
เจ้าบ่พาไปก็ได้เจ้าบ่ไปห้องหมอพุ่นน่ะท่านหมอพุ่นยัง
สะลืมสะลือ
ยังบ่ได้พักวันจันทร์พุ่น
เออเอา
โดย
ไปเพิ่นยังจี้อยู่
เพิ่นเอาเพิ่น
เพิ่นยังคิด
ก็เว้าคล้ายๆแบบว่ามันกระเทินมื้อเดียววันศุกร์แล้ว
อ๋อ
อืมเพราะว่าเสาร์อาทิตย์เพิ่นได้พักเนาะ
เพิ่นวันเสาร์วันที่เพิ่นหยุด
แต่ว่าท่านหมอผู้ที่ว่าเพิ่นแบบว่ารักษาแบบทางอื่นน่ะ อันนี้เว้าเว้าตามที่พาสามีไปเมื่อเช้านี้
เออ
เพิ่นอยู่ตลอดนั่นน่ะ แต่ว่าท่านหมอตัวที่เพิ่นอ่ารับฝากท้องที่นะหรือว่าเบิ่งลูกเบิ่งหยังสิเพิ่นเพิ่นหยุดเมื่อเช้านี้นะ
โดย
แต่ว่ามันก็คนละห้องหมอนะ
อืม
คนละห้องหมอ
ก็แล้วแต่เอื้อยเพิ่นสิไปทางใด
เออเด้อเอาจังใดก็
ตรง
เจ้าสิไป
เนาะ
น้ำบ้านนี่บ่
บ่โดย
โอ
โอ้
นั่นแห้ละ
ไปโรงเรียนคือ โอ้อันถ้าว่าบ่นั่นน่ะเพิ่นเปิดอยู่ตลอดติน่ะ
เป็นจังไดบ่ได้บ่ได้เจ็บบ่ได้หยังบ่
แต่แต่ก็ นั่นอยู่เนาะ
บ่เขาเจ็บแอวน้อง
อืม
เจ็บแอวเอ้าบ่แม่น
อ๋อเจ็บตัวเอง
เจ็บแอวนี่ไว้ขาด
อ่า
จะว่าสิแม่นแล้วจักซั่น
อืม
อ่าว่าแล้วก็เรื่องลูกนี่ก็
เออ
FC บางท่านเพิ่นก็ยังบ่เข้าใจอยู่ได้อ่าเดี๋ยวตายเพิ่นว่าใช่ว่าวันที่17คือมันสิเลยแล้วตัวว่าเดือนนั้นเดือนนี้อยู่หั่นนะ
ที่เจ็ดเดือนห้าพี่น้อง
17 เดือนห้าเนาะก็แต่แรกๆก็ทางชาวต้าก็ว่า
เดือนสิมาเนาะ
FC หลายท่านก็อาจจะเข้าใจบางท่านเพิ่นเข้ามาหลังเพิ่นอาจจะบ่ได้เบิ่งคลิปนั้น
แม่นเพิ่นเข้ามาเบิ่งมาชมหลัง
เพิ่นว่า เอ้าคือว่าตัวไปจังซั่นจังซี่อยู่เพิ่นว่าว่าสิเกิดคือยังบ่เห็นเกิดอยู่นะ
บ่ของเพิ่นก็เพิ่นก็นัดว่าเดือนห้าวันที่สิบเจ็ดนะ
อ่า
อืม
แต่น้องบัด
ก็มันยังบ่ได้ฮอดเนาะ
แต่ก็ยังบ่ฮอดเด้บัด
น้องบัดคิดว่าเดือนให้เป็นเดือนห้า
อ๋
อ่า
แต่ว่า
อ
ยัง
เดือนหาลาวเนาะแต่เป็นเดือนสี่สากล
หมู่ว่าว่าอันนี้ให้มันเป็นเดือนห้าลาวว่ะ
อ๋
อืมมัน
เป็นเดือนสี่สกลเพิ่น
อ
มันพูนเดือนหน้าพูนตัวท่านหมอเพิ่นนัดน่ะ
หั้นนะ
เอา
สามีคือกัน
โดย
โดย
สามีก็เบิดเดือนนี้หรือวันที่เจ็ดพูน
โดย
วันที่เจ็ดเดือนสิมาพูนนะแต่ว่า
รูปแล้วสามีแล้วสกลว่า
อ่า แต่ว่าเฮานี่นับเอาตามที่ว่า
เอื้อยตาเพิ่น
ขวบขวบท้องนี้นี่นะมันเก้าเดือนแล้วอะนะมันก็เลยเป็นเดือนคล้อง
เดี๋ยวนั้นถือผ้าบ่ อ๋อ
คล้องไปคล้องมาไปใส่กะคล้องคอยอยู่บ่
โดย แสดงว่าเจ้าอันขาหมูตัวหนึ่งว่านี่บ่ได้แม่นเฮ็ดหยัง
อืม เอาก็ไว้อันคลอดลูกกันแล้ว
ไปคล้องไว้บ่
เออ
ปีหนึ่งกับสองเดือนได้เงินหกล้าน
ค่ะป่า
หกล้านบาท
สาวตาเอ้ย
โดย
อ่า เก็บแท้เก็บว่าหกล้านกีบนี่แล้วแต่ว่าเป็นแต่ว่าเป็นเงินบาทก็สิได้อยู่หมู่หมื่นหนึ่ง
ไอ้หนุ่มฮือ โน่
อ่าโอ้ได้หกล้านบาทนี่คักกันเลยบ่ได้เฮ็ดหยังบ่ตะ
นั่นข้อยสิเอาละหกล้านบาทอยู่นะข้อยเลยบ่เอาเนาะจับ
อืม
โอ้ยหลุ่นกับอ่าไอดีแล้วสิว่าบ่มื้อน่ะ
ข้างในแต่บ่เอา
อ่าเนาะอ่าจะคือเว้าแหละมื้อนี้ก็เป็นเงินของพี่ซิวเพิ่นอ่
เออ
อืมพี่ซิว
า พี่ซิวเนาะเพิ่นก็เป็นคนไทยนี่แหละ แต่ว่าเพิ่นไปเฮ็ดงมเฮ็ดงานอยู่พุ่นละมีครอบมีครัวอยู่พุ่นละว่าเนาะเพิ่นก็เห็นว่าทางชาวใต้นี่ เดินบ้านเดินเฮือนก็บ่มีโฮมสินะโฮมโฮมน้ำซะ
แม่น
อ่า
เคยจะย้านมันหลุดออกมาเหยียบ
นั่นแหละโฮมน้ำนะก็เลยต้นม่วงนี่มันก็ใช้เวลาบ่โดนดอกผู้ดีเพื่อลูกเพื่อเต้าใหญ่ก็ได้กินหมากเลยก็มีโฮมมีเงา
เข้าไปกับเกือบป๊าด นี่ก็คือถ้าว่า
โน่
มีต้นไม้ขึ้นใหญ่ขึ้นมาก็อยากให้ตัดแหล้วเนาะเพราะว่ามัน
แม่นแม่น โด
หนามเด้
มื้อใดมีแต่ว่ามื้อหน้าเดียวเดียวสิซื้อต้นหมากลำไยมาอยู่สินะ
ย้านมันปัก
โดย
อ่าสิสิเพิ่มหมากลำไยมาให้อยู่เพราะว่า อยากอยากให้มันครบเนาะอ่า แล้วก็ จังใดหมากลำไยนี่ส่วนหลายถามห้านใดก็มีแต่เป็นในหั้นนะ
โอ้เป็นไง
เอา
เป็นในนะ
แบบบ่มีเบี้ยบ่
เออก็เพิ่นเอาในมันน่ะกะ
เอ
แต่มันนั่นเป็นหมากบัดนี้
แต่ว่า
า
นะ
บ่เป็นหยังแบบนี้เด้
แต่ว่าเพิ่นบ่ได้กล้ากิน
เป็นตอกิ่ง
เออมันกล้ายากบ่หรือว่าจังใด
บ่แม่นมันบ่แม่นแนวบ่จ๊ะบ่ตะ
บ่ก็เคยมีอยู่นะ
โอ้
แต่ว่ามันกล้ายากบ่หรือว่าจังใด
ยันว่ามันก็ยากเนาะ
เนาะ
แต่
แต่ว่าตัวเป็นในน่ะหลายนั่นน่ะ แต่ว่าเฮ็ดได้ได้4-5ปีจักสิเป็นหมากหรือบ่
จักว่าจักปีบางเทื่อบ่เป็นเลย
คือว่านั่นแหละ
ตั้งแต่ข้อยน้อยๆนำเพื่อนข้อยยังบ่เป็นเลย
ยังบ่เป็นอยู่ยังบ่ได้กินอยู่
แม่นแม่นแม่น
ยังเลย
ไปเจ้าก็คือจะได้กลับแล้วมีแต่ว่าเอ้าสตาร์เนาะขอบมุกขอบใจทางพี่ซิวเพิ่นแน่เนาะ
เออ โ
โด
โอ
น
ยก็ขอ้บคุณขอบคุณทางพี่ซิวเด้อที่ฝากเงินมาซื้อต้นไม้ให้น้องก็ขอให้เจ้าอยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าสู่ได้ความไข้อย่าสู่มี
ย
เจ้าให้มาสำใดก็ขอให้กลับคืนหาเจ้าร้อยไทยพันเท่าเด้อสา
สา
สาธุเนาะ
ธุอ้าวเจ้าเองผู้อวยพรให้ก็คลอดลูกง่ายๆได้สบายสบายๆ
โอ้ เอาเจ้าสองคนนั่นแหละเนาะ
อ่าไอ้หนุ่มก็จะลอยไปเฮ็ดแต่ข้อไก่หลายเด้ออ่าสาวต้าก็จะลอยไปกินแต่ข้าวเปียกหลาย
ต่อต้าแล้วเอ่อสงสัยบ่
สงสัยจักแล้วอ้ายเจ้าบ่อยู่อะ
มีแต่ความสงสัยบ่ทางอันไอ้หนุ่มก็
วัดมาถามทางไอ้นุ่งกะใช่ไอ้เจ้าแฮะจักเพิ่นไปบ่ได้บอก
นะ
โอ้
บ่บอกบ่กล่าวเลยว่ะ
ยว่า
ก็แต่แต่สบายดี
ทั้งผัวทั้งเมียอุ้ยไผบอกไผเนาะสบายด
เออเนาะสบายดี สีบายดีเนาะ
สบายดีเนาะ
ก็ได้คอยจืดรถไปสองตัดออก
เพิ่นเนาะคือมื้อนี้ก็เพิ่นได้ต้นหมากไม้แม่นปลูกพี่น้องเอ้ยก็คืออ่า เพิ่นก็ให้มามาแล้วว่าเพิ่นสิปลูกก็ได้เนาะเจนั่นเจนี่ป้าผู้เดี๋ยวมาบ่นี้หาก็เห็นอันหัวสิไข่เพิ่นเนาะปลูกใหม่มื้อเช้านี้บ่นี่จำพอแล้วจังเห็นคือเหี่ยวๆเพราะว่ายังสู้แดดสู้ลมอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะน้ำสางก็คือทางไอ้หนุ่มเพิ่นก็จัดการเรียบร้อยแบบนี้ งามบัดนี้ มาเบิ่งอ่าขุมน้ำทรงน้ำสางแล้วก่อนเนาะขุดเลิกส่ำใดพี่น้องเอ้ยฮอดไสเนาะอืมโอ้โถโถพี่น้องเอ้ยเรียบร้อยเนาะเพิ่นก็สิได้ขุดต่อบ่หรือจั่งใดอันนี้ใส่ประมาณจักท่อเด้อันนี้เนาะพี่น้องอืมแดดเด้พี่น้องเอ้ยแดดก็เรียกกระเดาะคือก็เกยเพิ่นก็พุ่นแหละเนาะถ้ารอลุ้นรอชมกันอีกว่ามื้อใดเพิ่นจะได้เกาะเพิ่นอ่าใกล้สิคลอดลูกแล้วอีกบ่โดนก็พี่น้องเอ้ยเดือนสิมานี่แหละเนาะ
บ่ให้มันดึงมาฮอดพี่
อืม
แต่ว่ายุ่มยุ่มเล็กเพราะว่ายามมันดึงขึ้นมาแล้วบ่ให้ตัวนี้ขึ้นมาฮอดพี่ที่น่ะจะบ่ง่าย
พู้นทางนี้ก็ยังเถียงกันเรื่องน้ำสางอยู่นี่
ให้แต่เล็กน่ะขึ้นมา
เห็นอยู่เขาเฮ็ด
จั่งใดบ่ตะ
ฮะ
จั่งใดคือคือว่าอันยุ่มขึ้นยุ่มลงอยู่
เออแบบว่าบ่ให้อัน มันมันโยงง่ายนะมันโยกเอาสินะ
อืม
แต่ว่าบัดปอกตัวนี้นะเพิ่นเขาเจ้าแต่งกันอันยังลูกบีแตกอะนะบีดูท้ายแตกนะ
โอ้
มันบ่เปิ้นบัดนี้อันนี้แนวเพิ่นนั่นแต่งให้เด้ มันเล็กเด้ มันจังบ่เปิ้นสินะยาม
ว่าบ่บ่เห็นบ่เห็นของเขาเฮ็ดก็เห็นก็เคยเฮ็ดได้อยู่
อ่า
อืม
พอแล้วก็แล้ว
หากะทางสร้างหาบ่โดนได้สี่เทื่อเลยหักนี่
อย่างอื่นก็บ่มีปัญหาท่ออย่างเดียว
แม่นทอมันบ่แม่นทอของแท้เนาะพี่น้องเนาะ
เป็นท่อกอบ
ทอบ่โอเค มีแต่ทอโอเคยังบ่แม่น
โอ้ ยฮู้แล้วฝนยังบ่ตกนั่น
ปลูก
ไอ้นุ่มแล้วปลูกหัวสิไข่
อ่าคือบ่ได้
เนาะ
ปลูกว่าสิไข่เหรอ
แต่ว่าเคยได้ยินเพิ่นว่าว่าจังไดปลูกซี่คือทั้งผ้าบ่
ฝนตกอันนั้นน่ะ
ฝนตกบ่
หรือว่าฝนบ่ตกบ่ฝนว่าหรือ
ว่า
จังใดเนาะ
คนเด้อคนเด้อ
<laughs> มันสิแรงบ่เออเดี๋ยวพี่น้องคลิปนี้ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยแดดขนาดจวดจ้าดเลยหน้าพ่อยังใหม่พี่น้องเอ้ยสู่กับแสงแดดเนาะทั้งลมทั้งแดดพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เด้อเนาะไว้พบไว้พ้อกับสาวแววในคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยเนาะถึงใดก็สาวแววก็จะได้ขอตัวจบคลิปก่อนพี่น้องเอ้ยถามว่ามีเสียงรบกวนเนาะเสียงลมเสียงแรงก็ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเอ้ยเนาะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอกราบเข้ามาสบายดีสบายดีเนาะบ๊ายบาย.